ค่ะพ่อปอบค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะลุง
ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
พอปอบค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ลงมาหาพ่อปอบเนาะค่ะพ่อปอบนี่เพิ่นบ่ได้ฝันเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นเด็กสูตรเด็กคำนวณของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นสิเป็นจังใดเพิ่นให้เพิ่นเว้าให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะพ่อปอบเป็นจังใดค่ะ
เลขคำนวณงวดนี้มันเป็นเลขต่ำเด้อบ่งามเลย
ค่ะ
เด็กต่ำ
เป็นเลขที่ว่าบ่คืองวดว่าหัน
งวดเพิ่งหันเขาคักเน่เนาะ
คืองวดว่าหันนี่มันก็เข้าเบิดทุกตัวอยู่ดอกแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าผู้เล่นเต็งเล่นวิ่งก็โอเคหรือว่าพอได้ใช้อยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็คือเก่านั่นล่ะก็ ในแนวเลขวิ่งคือเก่าเลขคำนวณเลขวิ่ง
อืม
วิ่งนี่คือเลขวิ่งนี่ ถ้าคือผู้มักคือจับใส่กันได้คือเต็งโตดได้ก็วิ่งได้ มันจะได้ครบวงจรเลยมันเป็นเลขตัวเดียว
ค่ะ
งวดนี้ คืองวดนี้มันสิเด่นศูนย์ บานนี้ถ้าซื้อถ้ามันสิเป็นเลขวิ่งมันสิมีว่าถ้าเราซื้อตามสูตรแล้วบ่ได้ซื้อหลายตัว คือเลขสูตรของข่อยได้นี่
ค่ะ
เลขสูตรของพ่อป๊อบคือว่า904ก็คือ วิ่ง0กับ3ก็เสียบใส่น้ำแต่ว่าให้เต็งโตดไว้
ค่ะ
บาดนี้ถ้าผู้มักวิ่งเนี่ยก็คือวิ่งได้เลย
เด่นหนึ่ง เด่นศูนย์
เด่นศูนย์ กับ3
เด่นศูนย์กับสาม
วิ่งคือมันสิวิ่งได้สองตัวคือว่า0กับ3
ค่ะ
คือว่าหันนี่มันสิมาแบบว่า5แล้วก็93คืองวดว่าหันนี่นะ
ค่ะ
แต่คืองวดนี้มันสิมาแล้วก็3แล้วก็0แล้วก็4
304
แม่น
ให้หมุนใส่กันเอา
ให้หมุนใส่กันเอา
โอ้งวดผ่านมานั่นคุณพ่อให้ไป593
แม่น
แต่มันออก395
แม่น
โอ้
แต่ว่าลุงก็บอกอยู่ว่าให้จับใส่กันก็ได้
ค่ะ
เออ
แล้วแต่ผู้มักจังซี่เนาะ
ค่ะ
แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้สิหาเลข
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้ว่าบ่มักศูนย์ก็เอาตัวอื่นมาเสียบใส่ได้ แล้วว่าแต่ว่ามันมาแน่นอนบ่จังเอามาเสียบ
ค่ะ
คือว่าเขาคำนวณมานี่ เป็นร้อยเป็นพันแล้วว่าเลขตัวนี้ว่ามันเสียบได้เขาจังเอามาเสียบ คือของข่อยมันคือว่า มันมีเท่านี้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเข้าคือเข้าบ่เข้าคือบ่เข้าเท่านั้น
อื
ค่ะ
แต่ว่าแต่ละปีนี่อย่างน้อย10ถึง20งวด
ม
อืม
เพราะว่าเป็นเลขวิ่งตัวนี้มันจะเข้าตลอด
อืมค่ะ
คำว่าพลาดนี่ยาก
ค่ะ
เว้าง่ายๆคือบ่มีหลุดเนาะคุณพ่อเนาะโอ้น้อยมากที่สิหลุด
บ่มีหลุด แต่นี่ก็ไปหาว่าสิไปหาจัก4-5ใบมันละมันหาได้แค่ใบเดียว
โอ้ค่ะ 304อ๋อ
แต่ว่า แม่น
304
คือมันหาได้ใบเดียวนี่คือตาม
ค่ะ
ยก
ที่จริงนี่
ยกยกยก
นะพ่อ
อืมค่ะ
คือ หยังก็สร้างขอให้มีศูนย์กับมีสามเนี่ยเรียนเลยครับเลขหยังก็ได้
อ๋อจั่งใดก็มาเนาะคุณ
ค่ะ
มาครับ
พ่อเนาะ
แต่ว่าถ้าซื้อบ่มีศูนย์บ่มีสามบ่มีสี่คือ
แต่ว่า อืม
บ่ฮู้นำเลยตัวนั้น
คือมั่นใจนี่100%นี่สิว่าเต็มร้อยเลย
ค่ะ
กะว่าฟันธงได้ก็คือว่าถ้าไปหาตัวใดอื่นว่าแน่นอนว่าเอามาเสียบใส่นี่คือของผมคือว่าคืออยู่กับมันคือว่าเลขชุดเดียวตัวเดียวเท่านี้
อืม
แล้วก็หมุนหาเอาเท่านั้น
อืม ค่ะโอ
ค่ะค่ะ
แต่ละงวด้ก็คือว่า มีเท่านี้
ค่ะ
ถ้าหลายตัวบ่แม่นแล้วไผก็
อืม
ค่ะ
ให้ได้ครับ
แม่นค่ะ
เจ้า
ค่ะ
คือว่า แต่ละเที่ยวนี่ก็บ่แม่นว่าฟันธงหรอกเพราะว่าเลขสูตรของผมคือ สูตรสามหางคือตัวเดียวคือหมุนในหันแต่ละวีค
ค่ะ อืมค่ะ ให้ว่าเอาไปนี่บ่ผิดหวังเนาะคุณพ่อเนาะให้จับใส่เอาหรือว่ามักตัวที่คุณพ่อเอานี่ก็
บ่ ให้จับใส่เอา คือว่าสิถอดออกตัวหนึ่งเสียบตัวใหม่เขาก็ได้แต่ว่ามันแจ๋วกว่าตัวนี้คือว่ามันบ่ได้ก็เป็นแนวทางเด้อที่ว่าก็ว่าให้ว่าการเสี่ยงนี่ก็คือว่าให้มีความหวังแหน่นิดๆหน่อยๆคือว่า
เมี่ยมตัวนี้เลย ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็ให้มัน บ่มาตัวหนึ่งก็มันมาตัวหนึ่งก็ยังไคนะ
ค่ะอืมค่ะค่ะ
แม่นค่ะค่ะ
เพราะว่ามัน แต่ว่านี่ก็เล่นมาจนเฒ่าคุมื้อนี่ล่ะก็เล่นเลขสูตรเลขวิ่งนี่ล่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอา
ว่าบ้านเฮาเขาบ่วิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาบ่ขายเลขวิ่งถ้าอยู่ภาคกลางกัน100
อืม
200เขาก็ขายคือบ้านเฮานี่
ค่ะ
ตัวนี้เราเอาไว้ลอตเตอรี่เนาะค่ะเฮาเนาะ
เขาบ่ขาย แม่นตัวนี้เฮาก็เลยว่า เล่นแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียว
ค่ะค่ะ
ค่ะอืมค่ะ
ก็เคยรางวัลที่สองเคยรางวัลที่สี่ที่ห้าก็ โดนๆก็ฟุกมาอยู่ดอกปีหนึ่งก็
อืม
ค่ะ
ปีละเทื่ออยู่
ค่ะก็เคยถือมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าสองตัวสามตัวนี่ก็คือว่าก็เกือบทุกงวดล่ะแต่ว่าก็มันก็บ่หลายเนาะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
ได้แหน่เล็กๆน้อยๆเนาะ
นิดหน่อยก็
ค่ะ
จั่งซี้ล่ะเพราะว่ามัน เล่นเลขผู้อื่นบ่เป็นเล่นแต่เลขคำนวณเจ้าของ
ค่ะเราก็คง
อืมค่ะ
ก็
จะคอง
เพราะ
เลยว่า
ค่ะ
ว่า
เนาะค่ะเนาะ
ถ้าเรากล้าทุ่มเราก็ได้หลาย
เรามั่
ค่ะ
ค่ะ
นใจในเลขวิ่งเลขคำนวณเราเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่า
แม่น แม่น
มันก็แทบสิบ่พลาดเนาะ
แม่น
ค่ะก็ให้คุณพ่อนี่ทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งเลยค่ะว่า มีตัวใดแหน่
คือทวนก็ตัวเก่านั่นล่ะก็คือว่าจะซื้อสองตัวก็ให้ซื้อ03
เงียงให้เรา
ค่ะ
04ตัวนั้นจะซื้อสามตัวก็ซื้อ304 403กลับไปก็มาถ้าวิ่งก็วิ่ง0วิ่ง3วิ่ง4อยู่หั่นล่ะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
เพราะว่า เจ้ามือก็มีสิทธิ์แค่สามตัวเจ้าก็มีสิทธิ์แค่สามตัวคนละตัวนี่แลกเปลี่ยนกันแบบว่า
ค่ะ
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 ถ้าของข่อยเข้ามาทั้งสองตัวก็ก็มีเปอร์เซ็นต์ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ได้ใช้เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
อืมค่ะ
ถ้ามันบ่ถึกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งก็ยังได้ทุนบ่ขาดทุนนะตัวนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็พอได้เล่นไปแต่ละงวดอย่าไปเล่นหนักเพราะว่าเป็นแนวทางเล่นพอมันม่วนมันเพลินไป
จักใบสองใบเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
พอได้มีความหวังเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ให้เล่นไปคือว่าความหวังความเนี่ยมักความมักคือว่าถ้าได้เล่นแล้วก็สบายใจคือว่าบ่ต้องไปหวังหยังมากมาย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอได้ลุ้นเนาะ
พอได้ลุ้น
ค่ะพอเป็นกำไรชีวิตเนาะคุณ
ค่ะ
ก็เป็นกำไรชีวิตเพราะว่าแต่ละงวดแต่ละงวดมันต้องมี
พ่อเนาะ
อันตัวเด็ดมาให้เขาเป็นวิ่งตัวใดตัวใดถ้าผู้ลางคนบ่มักวิ่งคือซื้อตัวเต็งตัวเดียวคือจบ
อื ม ค่ะ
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 เออก็เท่านั้นออกมาก็คือ
เว้าง่ายๆคือ คัน คนที่บ่มักเลข4เลข3มักแต่เลข0นี่สมมุติว่าในใจนี่เพิ่นมัก5อยู่แล้วเอาใส่ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะโอ้ค่ะเสียบใส่เลยเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น เอาใส่เลยครับเสียบเลย เสียบ 5005 ใส่เลยถ้าเพิ่นบ่มักศูนย์เพิ่นมักสามเพิ่นมักหยังเพิ่นก็เสียบ
ค่ะ โอ
แต่ว่าคือข้องผมนี่มันเฮ็ดมามาตรฐานแล้วคือสามตัวนี่
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าเต็งโต๊ดแล้วก็วิ่งได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเท่านั้นล่ะ
อยู่ในสามตัวเนาะ
ค่ะ
อยู่ในสามตัวเท่านี้
คุณพ่อ
ค่ะ
เพราะว่ามันสิมีสี่มีห้าบ่ได้เพราะว่ามันคำนวณมากับตัวนี้ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
คือตัวเดียวก็คือศูนย์เลยนะ
ค่ะค่ะ
เออ
คันเน้นศูนย์เลย
เน้นศูนย์เลยล่ะแต่ว่าสิอยู่หน้าอยู่หลัง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เว้า
ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
ง่ายๆคือตัวเลขที่คุณพ่อกลั่นกรองออกมาแล้วนี่คืออยู่แล้ว
แม่น เออแม่นอยู่
เนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
ศูนย์นี่มั่นใจเลยเนาะ
ค่ะ
มั่นใจ
ศูนย์อยู่
ค่ะ
เลยศูนย์
แต่ว่าสิอยู่หน้าอยู่หลังบ่ฮู้
ค่ะ
บ่ฮู้
ค่ะ
แต่ว่ามีแท้งวดนี้
ค่ะ
แต่เลขรองก็คือเลขสาม
อื
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มาคือเก่า
มค่ะ
ค่ะก็มีหยังต่ออีกบ่ค่ะ
ถิ่มบ่ได้เลยคือสามนี่ถิ่มบ่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เลขคำนวณของ พ่อป๊อบนี่ก็มีหยังต่ออีกบ่ค่ะ
ก็บ่มีหยังต่อก็มีเท่านี้แต่ละวีคก็คือมีเลขเท่านี้แหละสามตัวเท่านี้แหละ
ค่ะ
ค่ะ
เวียนหมุนเวียนอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณค่
ตลอดเดือนตลอดปี อ่า ครับสวัสดี
ขอบคุ
ะ
ค่ะ
ครับ
ณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีเด้อ
ะ
ค่ะ
ค่
ขอให้มีโชค
สาธุ
ะ
มีชัยนำกัน
สาธุ สาธุ
สาธุ
ก็
ค่ะ
สาธุ
เอาไปเป็น
ค่ะค่ะ
คุณพ่อ
แนวทางเสี่ยงเบิ่งนิดๆหน่อยๆมักจั่งเล่นบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพ่อป๊อบเนาะค่ะเนาะเลขเด่นเด่น0เด่น3ค่ะท่านผู้ชมคันวิ่งนี่0 3แล้วก็4เนาะค่ะเนาะ เลข3ตัวนี่คุณพ่อเพิ่นจับให้304ค่ะท่านผู้ชมหรือว่า0304เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อป๊อบเนาะค่ะเนาะเป็นสูตรคำนวณที่ เข้าทุกงวดค่ะคุณพ่อเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ